ช็อตเด็ดบ่จ้า ฮึบ <laughs> มาเด้อขวัญเอ้ย พี่น้อง มื้อนี้นุ้ยพามาหาไต้จิ้งหรีดคือเก่านะจ้า ไต้จิ้งหรีดไต้เขียดไปจ้า พ้ออันใดเอาอันนั้นจ้า นี่นุ้ยมาหันลงหม่องนี้ละจ้า นุ้ยเห็นสี่โตนี่ สตาร์ทเริ่มต้นที่สี่โตแล้วจ้า ไปจ้า ไปลุ้นกันจ้าว่ามื้อนี้นุ้ยสิได้พอขัวบ่เนาะจ้าเนาะ ไปจ้า หาจิ้งหรีดกันจ้า เขียดโตแรกของเฮาจ้าพี่น้อง รอบนี้นี่สิบ่หักขานะจ้าเนาะ รอบนี้นี่เอาด่างเขียวมาจ้านี่ เอาใส่ไว้นะจ้า เพื่อได้ไปเอาไปใส่เบ็ดจ้า ตัวแรกแหกหมานจ้า พ้ออีกแล้วจ้านี่ ถุงเขียวนี่ก็เลยได้เอาไว้ซ้ำจ้า เพราะว่านุ้ยบ่ได้เบิ่งดีๆจ้า มันขาด ก็เอาใส่นำกันกับจิ้งหรีดลงไปในนี่ละจ้า เอาพี่น้อง อุ้ย คือเก่งแท้ ใส่ละ นี่ เกือบบ่ได้จ้า โดดไปโดดมาอยู่จ้า เขียดจ้าพี่น้อง นี่ ได้อีกแต้มแล้วจ้า สิได้บ่บุจ้าจิ้งหรีด เพราะว่าบ่ค่อยออก ฮ้องอยู่จ้า แต่มันอยู่ในจั่งซี้จ้า นี่ ไปจ้า ไปจ้า หาต่อจ้า พ้ออีกโตแล้วจ้า อุ้ย อุ้ย อึ๊บ ใส่ละ นี่เสียวเพิ่นโดดเข้าอัน ขี้ดินแตกจ้า นี่จ้า อีกโตจ้า ฮึบ นี่จ้า อีกโต ฮึบ ฮึบ ใส่ละ ขี้แตกบ่จ้าพี่น้อง นี่จ้า อีกโตจ้า พ้อของแท้แล้วพี่น้อง งูเนาะจ้า แต่บ่ฮู้ว่ามันเป็นงูอีหยัง เฮาอยู่ห่างๆดีกว่าเนาะจ้านี่ ไปจ้า หากินไผหากินมันเด้อ โอ้ย เพิ่นคืออยู่ใกล้งูแท้ล่ะ ไปจ้า จึ๊บ เอาใส่ละ ไต่นำมือนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง นี่ นี่จ้า นี่จ้า โอ้ หลุดมือ หลุดมือ ตัวน้อยแฮงจ้าพี่น้อง เขียดจ้า นี่ นี่จ้า อีกโตจ้า สวยๆ นะจ้า <laughs> นี่มักแบบนี้ล่ะจ้านี่ โอ้ โตงามจ้า เอาจ้า เอา อุ้ย จุ๊บ ตัวอ้วนๆ เลยจ้า นี่จ้า อึ๊บ นี่ จุ๊บ <laughs> นี่จ้า อีกโตจ้า นี่จ้า อีกโต นี่ เพิ่นแอบอยู่นี่จ้า คันจิ้งหรีดดำสิจับง่ายอยู่จ้า จิ้งหรีดกิโลแบบพวกตัวแดงๆ นี่ กินหน้าหยังสิจับยากจ้า นี่จ้า นี่ สิลุ้นกันจ้า อยู่หนาม ต้นไมยราบจ้านี่ นี่ ได้แล้วจ้า อีกตัวหนึ่งนี่เห็นหน้าเพิ่น ไปเบิ่งจ้า นี่ โอ้ย ไต่ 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 จุ๊บ จ้า ได้แล้วจ้า จุ๊บ นี่จ้า เกือบคุบบ่ทันจ้า นี่ตัวหนึ่งจ้านี่ เดี๋ยวคุบอีกก่อนจ้า เอาไว้ เพิ่นคืออยู่นิ่งแท้ ได้แล้วจ้า เกือบจ้า นี่ ฮึบ เอาไปใส่ละ นี่จ้า พ้ออีกแล้วจ้า เขียดจ้า ฮึบ นี่จ้า ไปจ้า หาต่อจ้า นี่จ้า ตัวหนึ่ง จุ๊บ ฮึบ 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 นี่โดดสามเทื่อ <laughs> คุบสามเทื่อจ้ะนี่ นี่เขาเอิ้นจีน่ายจ้ะ ไปจ้า หาต่อจ้า พี่น้อง นี่ว่านี่เห็นกบ ช็อตเด็ดว่าจ้า ฮึบ <laughs> มาเด้อขวัญเอ้ย ปู <laughs> ได้กบหนึ่งโตจ้า นี่ละว่าอีหยังลอยทำท่าอยู่นี่อยู่ อุ้ย มันหมานจ้า อู้ นึกว่าสิบ่ได้หยัง นี่ละว่าอีหยังลายๆ จ้า อยู่ตรงนี้ กบจ้า อู้ มันหมานจ้าพี่น้อง ย่างมาก็เจอขวางทางเลยจ้านี่ งูป่าจ้า จุ๊บ จ้า อีกโตจ้า จุ๊บ จ้า อีกโตจ้าพี่น้อง เสียงเขียด โอ้ ดังคักจ้า นี่จ้า โตที่เพิ่นฮ้อง โอ้ย ประสานเสียงกันจ้า นี่จ้า อีกโต ไฟหน่อยเริ่มอันนี้ละจ้า เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไฟสีส้มก่อนเนาะ เปลี่ยนไฟสีเหลืองมาแล้วเป็นจั่งใดน้อจ้าพี่น้อง ชุบ ปึ๊บ พ้อสองตัว เป็นตัวหนึ่งจ้า นี่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวคุบก่อน ไปไว้ เดี๋ยวเอาไปไว้ก่อนจ้า ว่าหั่นน่ะ อุ๊บ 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 <laughs> หลายสเต็ปจ้ะพี่น้อง คุบหน้าคุบหลัง นี่ได้ละจ้า ไฟสีขาวว่าหั่นนี่บ่ได้ชาร์จจ้า แต่เฮาเอาไฟสำรองมาอยู่จ้า หาขึ้นไปนี่ก็กลับแล้วจ้าพี่น้อง ไปจ้า หาต่อจ้า อีกโตจ้านี่ มาลี้อยู่กอหญ้าน้อย จ๊ะเอ๋ ไปกลับบ้านกัน เห็นมาทางนี้ละจ้า นี่เห็นมาทางนี้โตหนึ่ง ฮะ ฮึดฮึดฮึด เบิ่งเพิ่นลี้พี่น้อง นี่ อ้วนๆ เลยจ้า นี่อีกโตจ้า บ่คือไฟขาวนะจ้า ไฟขาวเพิ่นสิเห็นชัดกว่านี้ นี่จ้า ไปจ้า อีกตัวค่ะ ชึบ ไปจ้า นี่อีกโตจ้ะพี่น้อง แถวนี้มีแต่จิ้งหรีดดำเลยจ้ะ อยู่หนทางจ้ะนี่ ฝั่งนี้สิเป็นไฮ่นาจ้ะ อีกฝั่งหนึ่งสิเป็นคลอง ชุบ นี่ ไปจ้า เบิ่ง สะเดิดสะเดอไปแล้วจ้าพี่น้อง เกือบบ่ได้จ้า นี่จ้า นี่ฮอดบ้านแล้วจ้าพี่น้อง นี่ผลงานหนุ่ยจ้า นี่ เดี๋ยวหนุ่ยแยกก่อนนะจ้าว่าอันใดเขียด อันใดจิ้งหรีดเนาะจ้า แต่ช็อตเด็ดเฮาคือนี่จ้า แท่น ได้กบนำจ้าโตหนึ่ง หมานคักจ้า โอ้ย พุ้นนะ นั่งเฮ็ดตดโปดอยู่ เดี๋ยวนี้แยกจิ้งหรีดกับไอ้เขียดก่อนเนาะจ้าเนาะ แยกออกมาแล้วจ้าพี่น้อง อันนี้เขียดเนาะจ้า ก็ได้อยู่ประมาณ 10 กว่าโตเนาะจ้าเนาะนี่ ตอนแรกนุ้ยก็กะว่าจะ มันก็จะมีโตที่ว่านุ้ยหักขาก็บ่ได้หักเนาะจ้า นี่ ตัวใดบ่ได้หักเพิ่นกระโดดเนาะ แต่ตอนแรกตั้งใจว่าจะบ่หักจ้า เพราะว่าอยากเอาไปใส่เบ็ดเนาะจ้า แต่ถุงเขียวเฮาพันขาดจ้า เดี๋ยวนุ้ยเอาถุงเขียวมาให้เบิ่ง นี่จ้า นี่จ้า ถุงเขียวมันขาดข้างๆ นุ้ยบ่ฮู้ นุ้ยก็ว่าอยู่ นุ้ยเอาเขียดใส่เข้าไป เขียดหายไปไส เพิ่นขาดข้างจั่งซี้จ้า ก็เลยเอาแนวมามัดเนาะจ้า เพราะว่าเฮาได้กบนำจ้า นี่ บังเอิญนุ้ยพ้อกบตัวหนึ่งจ้า ถือว่าหมานอยู่จ้า ได้กบนำก็ถือว่าโอเคจ้า เพราะว่าเฮาอาจจะเอาไปหมกใส่กันเนาะจ้า เทิงเขียดเทิงกบเนาะ เฮาไปเบิ่งจิ้งหรีดกันจ้า นี่คือจิ้งหรีดเฮาจ้า ตอนแรกนี่คิดว่าเฮาสิบ่ได้พอขั่วเลยจ้า เพราะว่ามันเป็นดินทามจ้า แล้วมันเป็นรอยแตกจ้า บ้านหมู่นุ้ยเอิ้นแตกเขิบจ้า สิเป็นช่องใหญ่แหน่จ้า เพิ่นฮ้องอยู่ข้างในน่ะจ้า เพิ่นโผล่หัวขึ้นมา แล้วพอเฮาไปใกล้แล้วเพิ่นก็ลงไปในรูคือเก่าจ้า นุ้ยคิดว่านุ้ยสิบ่ได้มาพอขั่ว แต่หาไปหามาก็ได้อยู่จ้าพี่น้อง ไปหาข้างถนนจ้า นี่ จิ้งหรีดดำสิเป็นรูปอยากได้หลายแหน่จ้านี่ ตอนแรกคิดว่าเฮาสิบ่ได้มาพอขั่ว แต่ก็ได้อยู่จ้า เป็นจั่งใดจ้าพี่น้อง มื้อนี้นุ้ยพาไปคุบเขียดคุบจิ้งหรีด ล้มลุกคลุกคลานอยู่จ้า <laughs> แต่ก็ม่วนจ้า ว่าแต่เฮาออกจากบ้านจ้า เฮาก็ได้แนวมาอยู่มากินจ้า ถือว่าหมานอยู่จ้า ช็อตเด็ดเฮากะเทิงพ้อเทิงงูเนาะจ้าเนาะ เทิงได้เทิงกบ แต่ดีอยู่จ้า เฮาบ่เจออันตรายใดๆ จ้า ไปขอเจ้าที่เจ้าทานเพิ่นก่อนจ้า ก่อนสิไปหาหยังไปเฮ็ดหยังเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่จ้า ได้ทั้งจิ้งหรีด ได้ทั้งเขียด ได้ทั้งกบเลยจ้า คลิปนี้นุ้ยก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะจ้าเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง อย่าเพิ่งเบื่อนุ้ยเด้อจ้าเด้อ <laughs> นุ้ยสิพาไปหาอยู่หากินจั่งซี้ล่ะจ้า ไปหานำกันจ้าพี่น้อง จั่งม่วนๆ เจอกันคลิปหน้าจ้า